ต้องติดตามดูค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาเอาคืนแล้ว เราโดนกระทำมาเยอะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ผู้ชายต้องง้อเราบ้างแล้ว
ใช่ครับผมแต่อะไรมันก็ไม่แน่นอนหรอกครับ
ทำไมหรอ
บางทีผมไม่ง้อเขา หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาอาจจะมาง้อผมก็ได้ใครจะไปรู้อย่างเงี้ยก็นิดนึงเนาะให้ฝากติดตามดูแล้วกันครับผม
ถ้าคนดูฉากที่เกาหลีแล้วฟินแค่ไหน ตอนจบก็จะฟินมากกว่านั้น เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายที่ประเทศไทยมันก็จะต้องมีความฟินเพิ่มขึ้นไปอีกนี่ต้องฝากไว้ด้วย
มันก็ฟินอยู่แล้วล่ะครับผมแต่กว่าจะไปถึงจุดฟินนั้นน่ะอยากให้ดูจริงๆครับผมมันเข้มข้นมากอย่างเงี้ยเพราะว่ามันหลายปมด้วยที่มันยังไม่ถูกคลี่คลาย
ตอนนี้ถึงเวลาที่กิ๋วจะต้องเอาคืนแล้วค่ะ
แน่ใจเหรอ
อ้าว
ก็นั่นแหละครับผมถึงเวลาที่กิ๋วต้องเอาคืนแล้วแล้วผมก็ต้องตามไปง้อใช่ไหมครับ แต่ตอนจบจะเป็นยังไงใครง้อใครยังไงก็ต้องติดตามชม
ค่ะ
หมายถึงใครง้อครับ
ใครง้อใคร โอ้ยง้อต้องตามไปถึง โอ้ยไปไกลเลย คนงอนก็ ไม่พูดมากไม่พูดเยอะ เดี๋ยวต้องคอยเอาเหรอพูดไปเยอะแล้วเลยอ่ะ
พูดไปเยอะแล้วนะเมื่อกี้
ต้องคอยติดตามในตาบาปสีชมพูนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูสดช่อง 33นะคะฝากด้วยค่ะ
ครับผม ด้วย งอนมากๆแล้วเขาไม่ง้ออ่ะ
เขาไม่งอเราก็ต้องงอ วันนี้ก็มาออกงานอ่ะ แต่ก็ไม่อยากเจอเท่าไหร่
หวานให้คุณผู้ชมเขาเถอะ นิดนึงวันนึง
ก็ได้ แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นแหละ แต่ว่าวันจันทร์อ่ะ ไม่ใช่แบบนี้แน่นอน
รับรองเข้มข้นแน่นอนครับผมวันจันทร์เนี่ยครับผม จัดหนักแน่
ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าใครจะโดนจัดหนัก
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เจอกันค่ะตาบาปสีชมพูค่ะ วันจันทร์ถึงพุธนี้นะคะ3ตอนสุดท้ายแล้วฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ 1 ทุ่ม 5 นาทีช่อง 33 นะคะ วันนี้ก็ออกงานคู่มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับผม อืม
ร้องเพราะมาก
ขอบคุณครับ
คนอย่างนายอ่ะ เอาอีป้าไป
เฮ้ยกล้อง